สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถคัดสวยๆ สภาพงามๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ จัดไปครับ Nissan Sylphy นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว V ครับ ออโต้ปี สองพันสิบห้า ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส ไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ จัดไปครับ จัดไป รถสภาพดีมากๆครับ ขาวอวบกว้างขวางนั่งสบาย Push Start พวงมาลัย multifunction นะครับ มีแอร์หลังนะครับ คันนี้ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มีนบุรีครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ การันตีไปเลยครับว่าไม่เคยชนไมล์แท้ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ ขาวสวยอวบเอาไปใช้งานได้เลยครับ ทนกว้างนั่งสบาย ออปชั่นพอมี มาชมได้ครับ คันนี้สวยครับ ตกแต่งลายไม้เบาะหนัง เซ็นล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ พวงมาลัย multifunction มี Push Start นะครับ แอร์ออโต้ มีแอร์แถวสองด้วยนะครับ รถสภาพงามแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่พิจารณาโทรสอบถามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ แต่ถ้าท่านกำลังหานะครับ รับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ ได้ปี สองพันสิบห้า นะครับ รถสภาพดีไมล์แท้นะครับ รุ่นนี้กว้างนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ในส่วนของ Nissan Sylphy นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามแฟนคลับแฟนเพจหรือใน YouTube นะครับ การซ่อมบำรุงดูแลง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับ คันนี้รับรองว่าสวยและก็แท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ รถบ้านแท้ไม่ใช่รถลานประมูลนะครับ เราไม่นำรถลานประมูลมาขายนะครับ มันจุกจิกค่อนข้างจะหลายเรื่องครับ เน้นแต่รถบ้านคัดสวยๆดีกว่าครับ ใครเข้าใจสนใจจัดไปครับ จัดไป รถเดิมสภาพดีแบบนี้ถูกใจสมาชิกนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Sylphy ปี สองพันสิบห้า คันนี้จดปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรเจรจามาเช็คมาชมได้ครับ รถสวยๆ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้ครับ รับรองว่างามแน่นอน มาดูได้เลยครับ คันนี้รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ฝากไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ถ้าเล่นรุ่นเซลฟี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ ออปชั่นก็จะพอมีนะครับ เมื่อเทียบกับอันติส ซีวิก เซลฟี่ จะได้มาในส่วน